ไฮ สวัสดีครับผมอยู่กับผม MyMusic Gamer กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมมาอยู่ในเกม ROV นั่นเองก็ตอนนี้ Lauriel Dimension นะครับ ก็มาตั้งแต่วันที่สามแล้วนะ วันนี้วันที่สิบห้านะครับผมเหลือไม่กี่วันตัว Lauriel ก็จะไปแล้วนะ ก็ Lauriel มาถึงวันที่ยี่สิบสี่นะ หมดเวลาประมาณ สิบโมงห้าสิบเก้านาทีนะ โอเค ก่อนที่เราจะไปสุ่ม Lauriel นะครับ เรามาดูคูปองกันก่อนแล้วเราก็จะเข้าร้านค้าด้วยนะ โอเค นี่นะครับผมมีมีอยู่ สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ คูปองนะ แล้วก็เราจะไปสุ่ม
Set up your form.
สุ่มเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นมือของ Lauriel ที่สุ่ม อ่า มันเป็น เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าจำนวนการสุ่มนั่นเอง ที่ใช้สุ่มอ่ะ มันซื้อได้แค่สองกล่องนะครับคุณผู้ชมก็ประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ เนี่ยกว่าปองเนี่ยแหละ ก็ ห้าสิบแปด คูปองครับผม ก่อนเนี้ยมีโอกาสลุ้นได้สิบอัน มาดูกันว่าผมจะได้กี่ชิ้นก่อนที่เราจะไปสุ่มนะ อันนี้คือมันมีกล่องไข่แยกมาในร้านค้านะ ห้ามพลาดนะบอกเลยใครจะสุ่ม Lauriel โอเค ไป ส่วนมือนี่ขายแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะ ถ้าเราขาดแค่มือเดียวเราสามารถมาซื้อในร้านได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปซูมกันเลยจะไม่เสียเวลา เดี๋ยวคลิปจะยาวนะ ไปครับผม ห้าสิบแปดไปแล้ว ป๊อป ขอสักสิบชิ้น หกชิ้น โอเค ได้สี่ ได้สี่อันนะครับผม โอเค เราไปซูม Lauriel กันเลย มาดูกันว่า สี่พันเจ็ด กว่าคูปองนี่จะพอหรือเปล่า โอเค ซึ่งผมมีแลกฟรีด้วยนะ ซึ่งผมกดวันละหนึ่งวันละหนึ่งวันละหนึ่งนะ ก็ได้ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ก่อน เราซูมแบบฟรีนะ หนึ่ง ครั้งแรกไปครับผม โอ้โห ไปครับผม มีฟุกไหม มีฟุกไหม ผมอยากเห็นมันฟุกออกมาหนึ่งอัน ไป ป๊อป โอเค ไปครับผม มา โอ้โห ดีดนิ้ว ดีดนิ้วด้วย โอเคครับ เดี๋ยวเราใช้คูปองเลยนะ เล่นสิบครั้งนะ มีโอกาสลุ้นได้หนึ่งชิ้นในนี้นะ โอเค สองร้อยสี่สิบเก้าคูปอง ไปครับผม มา โอ้โห โอเคครับผม แล้วก็มาต่อกันเลยมา นะครับเราจะเล่นของฟรีก่อนนะ ไปครับผม มันได้ประมาณแปดครั้งเองคุณผู้ชม ผมว่าอีกสองร้อยเจ็ดสิบเก้านะ ไป สิบครั้งมาแตก เออสวยคุณผู้ชม มาว่ะ ได้หนึ่งอันนะ สกินมาเลย โอ้โหคัมภีร์อันนี้ล็อกหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเราไป เลือกของฟรีนะ เล่นฟรีสิบครั้งไป ฮบ มาเลยโอ้โหไม่มา ชม โอ้โหเล่นได้แค่สี่ครั้งโอเคต่อไปใช้สองร้อยเจ็ดสิบเก้าคูปองนะ ปั๊บ มา โอ้โหไม่มา โอเค ได้แค่แปดครั้งนะ รออีกสองร้อยเจ็ดสิบเก้า มาโอเคมาเลยว่ะ โอเค เราได้แล้วนะ เอ้า โอเคได้โปรไฟล์นะ เล่นได้อีกสิบครั้งครับผมไป ปุ๊บ นิ้ว โอ้โห ไม่มา นี่ได้สี่ครั้งโอเคตามสเต็ป สองร้อยเจ็ดสิบเก้า มาเลยไหม โอ้โห แปดครั้งนะ ไปอีกสองร้อยเจ็ดสิบเก้า คูปองลดรวบนะบอกเลย ปั๊บอืม เล่นฟรีสิบครั้ง ปั๊บ โอเค เล่นฟรีออกก่อนคุณผู้ชม ลุ้นนะสกินนะ โอ้โหได้ปุ่ม โอ้อยากเอาปุ่มออกเลย เฮ้ย เฮ้ยสกินนี่เรายังไม่มีอ่ะ น่าจะยังไม่มีนะ โอเคตอนนี้เราขาดท่าเต้นกับตัวละครนะไปครับ สองร้อยเจ็ดสิบเก้ามาเลย อ้าว โอเคครับผมเรามาต่อกันเลยนะเมื่อกี้หลุดเฉยเลย What the hell โอเค สองร้อยเจ็ดสิบเก้าคูปอง ไป ปุ๊บ ไม่มาว่ะ คุณผู้ชม สิบครั้งโอ้โหได้แค่เจ็ดไปอีกครับ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บึ๊ด โอ้โห คุณผู้ชมครับ เส้นเหลือสองพันแล้ว เราเล่นของฟรีไปเลย มาแน่นอน โอ้โหไม่มา ยังไม่มา โอเค ไปกันต่อสองร้อยเจ็ดสิบเก้ามา โอ้ โอ้โหกินคูปองเยอะนะเนี่ย เกมครับ นานทีได้ซูมนะ ไม่ได้ซูมนานเลยนะวี มา อือหือ เหลือพันกว่าปองแล้ว เล่นฟรีสิบครั้ง มา โอ้โห ไม่มา เอาแล้วไง เอาแล้วไง จี เอ็ม เล่นผมแล้ว โอเค ไปอีก สองร้อยเจ็ดสิบเก้า มา มาเถอะ เออ โอเค โอเค skin มาเลย อ่ะ skin มา โอ้ ได้ท่าเต้น โอเค สรุปผมต้องเหมานะ โอเค เรามาดูกันว่า สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ได้ไหม ปุ๊บ โอเค ข้ามเลย โอเค สิบครั้ง มา ดิด อุ้ม ไม่มาว่ะ คุณผู้ชม ผมได้อีกสี่ครั้ง อีกสองร้อยเจ็ดสิบเก้าไป ดิด ปุ้ม โอ้โห หนักเลยเนี่ย ไปอีกสองร้อยเจ็ดสิบเก้ามา โอ้ ยังไม่มานะคุณผู้ชม โอ้โห คูปองจะหมดแล้วนะ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เฮ้ย สิบครั้งฟรี ปุ๊บ โอ้โห ได้ไหมเนี่ย ไปครับ อีกสองร้อยเจ็ดสิบเก้า มาแน่นอน มา เออ มาแล้วสิ โอ้ เราได้ skin ด้วยนะ เอ้า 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 เราได้ skin อิงลิสอ่ะ เอ้า เกมเหลี่ยมผม ผมนึกว่าได้แล้ว ไปอีกเจ็ดครั้งไหม มาเถอะ โอ้โห โอ้โห ผมนึกว่าได้แล้วนะ ไปอีกสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ปุ๊บ โอ้โห โอ้โห เจ็บหนัก อีกสองร้อยเจ็ดสิบเก้า สุดท้าย ยังไม่มา โอ้โห เจ็บหนักว่ะ คุณผู้ชม เก้าครั้งสุดท้ายครับผม มา โอเค หมดตัว หมดตัว เมื่อกี้อ่ะ ผมนึกว่ามันมาแล้วนะ แต่ผมได้ skin นะ โอ้โห โอ้ หมดตัวเลย ซูมจนหมดตัว แคบเลย โอ้ หนักจริงนะ Lauriel โอ้โห สี่พันเจ็ดร้อยผมไปเลย บินเลยครับผม ตอนแรกมีอยู่ สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ ครับผม ผมใช้ไป สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับผม คูปองนะ โอเค เราสรุปคูปองแล้วนะ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับผม โอ้โห หมดตัวเลย อันนี้ผมเตรียมมาพอดีหรือเปล่า จี เอ็ม ถ้ามันออกก่อนหน้านั้นนะ ผมว่าได้แน่นอนนะ โอ้โห ช่วยลดได้เยอะนี้ โอ้โห เกือบห้าพัน โอเค นี่นะ ว่าจะ โอ้โห ผมว่าอยากได้ skill เนี่ย skill เนี่ย เอา เอาไว้อันสุดท้าย โอ้โห skin ไม่มาเลยคุณผู้ชม โอเค Lauriel เปิดเลย แล้วก็อันนี้ครับ ไม่ต้องซื้อครับผม โอ้โห เสียพันกระปอง โอเค ถ้าเต้น ถ้าเต้นได้แล้ว ต่อไปสกินครับผม
無知ですね。
ได้แล้วนะ
これこそあなたたちを支配する力なのです。
โอเค ตอนนี้มี Dimension สาม สกินนะครับใน ไอ ดี นี้ ก็ขาดอีกสอง นาคอสกับ ไวโอเลตนะครับผม ก็ไว้ปีหน้าละกัน ปีนี้น่าจะหมดละ ไม่เหลือแล้วครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วเราไปเจอกันคลิปหน้าครับผม